อยากให้เจ๊ดำเล่าถึงความหลงใหลต่อสิ่งที่เรียกว่าเสื้อฟุตบอลนะครับ
มันต้องย้อนกลับไปในวัยเด็ก
ครับ
มากๆเลยพี่บอยต้องน่าจะประมาณ ประถมเลยอะ
ตอนนี้เจ๊ดำ26
ตอนนี้26ก็ย้อนไปประมาณ6ขวบ20 ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้ว
เยี่ยมมากเลย <laughs> คือเรารู้สึกว่า เสื้อฟุตบอลมันมีเสน่ห์ในตัวมันเอง
ครับ
มันสามารถทำให้คนที่ชอบฟุตบอลในยุคนั้นๆมันจะรู้สึกหลงใหลแล้วก็คลั่งไคล้หรือว่ามี
อืม
passion เกี่ยวกับเสื้อบอลได้เพราะว่า มันจะอะไรมันจะย้อนภาพ
อืม flashback
ช่วงเวลานั้นๆ เสื้อตัวนั้นอยู่ใน
ครับ
moment ไหน
อืม
คุณอยู่ใน moment ไหนกับเสื้อตัวนี้อะไรแบบเนี้ยมันจะลิงก์กันหมดเลยทั้งตัวเราเองทั้งทีมฟุตบอลทั้งเสื้อฟุตบอลทั้งเหตุการณ์ในโลกฟุตบอลอะไรเงี้ยมันก็เลย
ครับ อืม โดยเฉพาะปีที่ได้แชมป์
ใช่
อืม
คือหรือแม้แต่ปีที่พลาดแชมป์ก็ตาม
อืม
มันก็ยัง พูดหล่อๆสวยๆก็คือมันก็ยังสวยงามอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงแล้วกูจริงๆกูเครียดชิบหาย <laughs> คือเจ๊ว่าความหลงใหลในเสื้อฟุตบอลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ ถ้าไม่สวยล่ะครับ <laughs> ครับ
บางคนหลงใหลด้วยเรื่องของมูลค่า
อืม
บางคนหลงใหลด้วยเรื่องของแฟชั่น
ครับ
บางคนหลงใหลด้วยเรื่องของอย่างที่บอกไป moment on that day on this day ในวันนั้นในวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบางคนหลงใหลเพราะมี
อืม อื มครับผม
อารมณ์ร่วมมีประสบการณ์ร่วม
ครับ
กับเสื้อตัวนั้นก็แตกต่างกันไปในยุคปัจจุบันนะแต่ถ้าย้อนกลับไปยุคเจ๊มีอย่างเดียวก็คือเรารักฟุตบอลเราชอบฟุตบอลแล้ว
อืม อืม ครับ
เสื้อฟุตบอลคือหนึ่งใน องค์ประกอบของฟุตบอล
อืม แล้วถ้าให้ย้อนกลับไปครับ ไม่แน่ใจว่าเจ๊ดำจำได้ไหม
จ้ะ
เพราะสักแค่ 20 ปีที่แล้วเอง
<laughs>
เสื้อฟุตบอลตัวแรกในชีวิตของเจ๊ดำคือตัวอะไรครับ
จำได้แม่นเลยจ้ะเสื้อว่าตัวแรก
ครับ
เป็นเสื้อทีมชาติอิตาลี
ปีไหนฮะ
ปี 1990
อ๋อ บอลโลก 90
บอลโลก 90 อิตาเลีย 90 ที่ตอนนั้นต้องยอมรับตรงๆว่าเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของ
ครับ
copyright
ไม่มี
ไม่มีในบ้านเราในยุคนั้นเนาะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นยี่ห้อหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
ยี่ห้อไทยที่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ
ครับ ครับ
ยุคนั้นเนี่ยเขาก็ทำเสื้อทีมชาติแต่ละชาติออกมาขาย
ครับ
ก็ติดโลโก้ของเขานั่นแหละ แล้วก็เป็นทีมชาติอิตาลีที่เป็นโลโก้ crest เป็นวงกลมแล้วก็เป็นทีมชาติอิตาลี
ใช่ครับ
แล้วก็พิมพ์อิตาเลียอะไรเงี้ยเนาะ ก็ พ่อซื้อมาให้
อืม
แต่วันที่เราฝากพ่อซื้อเราฝากซื้อเยอรมันตะวันตก
ตอนนั้นยังเป็นเยอรมันตะวันตกยังไม่รวมชาติ
ถูกต้อง ใช่แล้วที่มันเป็น แบบรอยหยักสามสีดำ
ครับ
แดงทองของเยอรมันเนี่ย
ครับ
ก็เป็นแบรนด์นั่นแหละแบรนด์ไทยนั่นแหละแต่พ่อไปถึงที่
ครับ ร้านนั้น
Behind Stadium
โอเค โอเค เข้าใจตรงกัน
<laughs> เข้าใจตรงกันนะ ไปถึง Behind Stadium แล้ว หมด
อา
แล้วยุคนั้นมันไม่มีโทรศัพท์สื่อสาร
เต็มที่ก็หยอดเหรียญ
เขา ใช่เขาก็ต้องตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างกลับมาให้เราเพราะว่า
ครับ
มันจะเข้าสู่ฟุตบอลโลกแล้ว
เราต้องมีอะไรใส่
เราอยากจะดูแล้วอะไรแบบนั้น
เป็นอาภรณ์
ใช่ใช่ด้วยความที่เป็นเด็กมันก็เชื่อว่า อยากจะได้มาใส่เชียร์บอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยตัดใจซื้ออิตาลีเพราะว่าเขาบอกสีน้ำเงินมันสวยดี
อา
ก็ซื้อกลับมาให้เรา แล้วก็อีกอย่างเขาบอกว่ามันเป็นเจ้าภาพนะ
อาใช่
อะไรแบบนี้กลับมาเราก็งอแงตามภาษาเด็ก
ครับ
ไม่เอาก็สั่งเยอรมันตะวันตก
เออ
จะเชียร์เนี่ยโลธามาเทอุส
อา
เนี่ยเยอร์เกนคลินส์มันอันเดรสเบรเม่โบโนอิกเนอร์พวกนี้จะเชียร์นี่ทีมนี้ชอบ
อา ครับ
พอบอกมันหมดลูกแล้วเขาบอกว่าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วยเพราะว่ามันจะเข้าทัวร์นาเมนต์แล้ว
ครับ อืมๆ
อ่ะเด็กไง
ครับ
ได้เสื้ออิตาลีมา งั้นกูเชียร์อิตาลีนี่แหละ
อืม
ก็เปลี่ยนจุดเปลี่ยนนั่นคือเสื้อฟุตบอลตัวแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เชียร์ทีมชาติอิตาลีเปลี่ยนเลยจากเยอรมันเป็นอิตาลีตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เลย
ครับ 90เลยเหรอครับ
90 90 <coughs> จ้ะจ้ะจ้ะ
ตอนนี้26 ก็ถือว่าเป็นเสื้อบอลตัวแรกแล้วเอาถ้าแบบขออาจจะแบบ specific ลงไปนิดหนึ่งคือเสื้อบอลเสื้อแท้ตัวแรกล่ะ จำได้ไหมครับ
เสื้อแท้ตัวแรกน่าจะมาในยุคประมาณปี 93 ถึง 95 แต่เจ๊จำปีไม่ได้แต่เป็นซัมเมอร์หนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งเพื่อน ไปเรียนที่อังกฤษ
อา
เพื่อนส่วนใหญ่เพื่อนเจ๊ที่เรียนอัสสัมก็จะพวกเจ้าสัวเนาะก็จะไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษ1เดือน2เดือนแล้วค่อยกลับมา
ครับ
มันก็รู้เราเชียร์แมนยูไนเต็ด
เลยซื้อลิเวอร์พูลมาให้
ใช่ก็เลยทุกวันนี้ก็เลิกคบไปแล้วอะไรอ่ะ <laughs> มันก็เลยไปซื้อเสื้อแมนยูไนเต็ดตัวสีดำ
อ๋อ
ชุดเยือนภาษาเสื้อบอลเขาเรียกกันคือตัวกังฟูคิก
ครับ
ที่เอริกคันโตนาใส่ในเกมที่เซลเฮิร์สพาร์คโดนไล่ออกแล้วไปกระโดดถีบแมทธิวซิมมอนน่ะ
ครับ ครับ
นั่นน่ะคือเสื้อแท้ตัวแรก
ครับ
ที่เพื่อนซื้อมาฝากจากอังกฤษเพราะว่าเราก็ไม่มีปัญญาหรอกตอนนั้นโอ้โหเสื้อบอล ถ้าจะซื้อของแท้ต้องไปที่พันทิปประตูน้ำ
ครับ
ร้าน Star Soccer
ใช่ๆๆ
แล้วตัวหนึ่ง 3-4 พันบาทพี่บอล มันเกินกำลังเด็กประถมไปมากเลยอะ
ครับ
แต่ว่าเพื่อนมีตังค์มันก็ซื้อมาฝากเราจากอังกฤษ
อืม
ซึ่งก่อนไปแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะซื้อมาให้เพราะตัวนึงก็ที่นู่นก็แพงเหมือนกัน
ครับ มันแพง
2-3 พันเหมือนกัน
ครับ
สุดท้ายมันก็ซื้อกลับมา ก็ดีใจมากที่ได้เสื้อแท้เป็น แมนยูไนเต็ดตัวแรก
ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปแล้ว
อ๋อ
วันนั้นกินเหล้ากันเมาแล้วใจดีให้มันไปแล้ว นี่ทวงมันคืนบอกไม่มึงให้กูแล้ว
แล้วแต่ตอนนี้ทีมพาเลเขาเปลี่ยนชื่อทีมแล้วใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแล้วจะเป็นพาเลสก็ตอนนั้นที่เล่นตอนนั้นยังเป็นเซลเฮิร์สพาร์คอยู่แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นเซลเฮิร์สคัมนูพาร์ค
อา อาแล้วเปลี่ยนชื่อทีมด้วย
พาเลโซนา
โอ้โฮ
พาเลโซนาคุมทีมโดยโอลิเวอร์ไลกาดกลาสเนอร์กวาดิโอลา
สลถล่ม
เก่งจริงๆ
4-0แหม อยากรู้เหมือนกันครับว่าเสื้อฟุตบอลที่ถือว่าเป็นเสื้อที่ถือว่ามีคุณค่าต่อชีวิตเราครับโดยที่แบบไม่ได้พูดถึงเรื่องของตัวเงินในมุมมองเจ๊ดำคือตัวไหนครับ
อือฮึ อ่า อ่ะนี่ตัวนี้พกมาด้วยโชว์หน่อยแล้วกันนะ
อาเป็นลิเวอร์พูลด้วย
เป็นลิเวอร์พูลด้วยเป็นลิเวอร์พูลด้วยซึ่ง ถ้าใครที่ติดตามช่องเจ๊ดำหรือว่าติดตามเจ๊ดำมาตลอดจะรู้ว่าตัวนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆซึ่งตัวนี้เป็นเสื้อปี
ครับ
2010
ครับ
เป็นปีที่เจอราร์ดซัวเรสปีนั้นนี่โอ้โหแข็งแกร่งมากนะ
สุดยอด
แล้วก็เป็นเสื้อที่ ซื้อให้พ่อใส่
ครับ
ในตอนที่แกยังอยู่ตอนนั้นปี 2010 นั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นก็ซื้อ Behind Stadium เหมือนกัน
Behind Stadium
Behind Stadium เหมือนกันก็ตัวนึงก็ 300-400 บาท
ครับ
ก็แพงแล้วล่ะยุคนั้นอะสำหรับเรานะสำหรับเราที่ตอนนั้นก็ยังแบบ
แพงครับแพง
ยังไม่ค่อยได้แบบมีสตางค์มากนักอะไรเงี้ยเนาะก็
ยังอายุน้อยอยู่
ซื้อให้แกใส่แล้วแกก็ชอบใส่มากอะไรเพราะแกเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ วันที่แกเสียก็เอาไอ้ตัวนั้นอะ
ครับ
ใส่โลงมาให้แกด้วยแล้วก็เผาไปพร้อมแกเลย
อืม
มันก็เลยเหมือนเป็น เขาเรียกเป็นความทรงจำของเราฝังใจเราเลยว่า
ครับ อา
เสื้อตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อตัวสุดท้ายที่พ่อเราได้ใส่ แล้วในช่วงหลังจากนั้นพอลิเวอร์พูลเริ่มยิ่งใหญ่ได้แชมป์เราก็จะ
อืม
คือเขียนใน Facebook อะก็เขียนตามภาษาเราไปเรื่อยก็เขียนถึงพ่อว่าเฮ้ยปีนี้ลิเวอร์พูลได้แชมป์แล้วนะปีนี้เข้าชิงปีนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็ มันก็จะย้อนกลับไปในยุคที่เสื้อตัวนี้ เสมอ
ครับ
หลังๆพอเห็นตัวเนี้ยก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ต้องซื้อ
กี่ตัวแล้วครับตอนนี้
ล่าสุดตะกี้ก่อนมาเนี่ยไปเปิดตู้ดูประมาณ 7-8 ตัวแล้วตัวเนี้ย
โอ้โฮ
ใช่ซึ่งแบบ ร้านที่รู้จักกันใน IG ใน Facebook เขาก็จะแท็กมาเลยหรือเขาจะ
ครับ
DM มาบอกว่า
ป้ายยานี่เอง
DM มาบอกว่าเจ๊มีตัวนี้เข้ามาอีกแล้วเราก็โอเครับ
เราก็ใจง่ายเลย
เราก็ใจง่ายเราก็รับตลอดจน 7-8 ตัวแล้วแล้วก็นี่คือนักเตะขวัญใจพ่อ
เจอราร์ด
ใช่ใช่ก็จะเป็นตัวนี้ที่มี มูลค่าทางจิตใจกับความทรงจำมากๆตัวหนึ่งใช่จ้ะ
ครับ แล้ว 7-8ตัวที่ว่านี่คือสกรีนเจอราร์ดไหมหรือว่าเป็นแบบหลังโล่งด้วย
ก็แล้วแต่หลังโล่งบ้างเจอราร์ดบ้างซัวเรสบ้างใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจอราร์ด
แล้วแต่ อืม อันนี้ถือว่าเป็นเหตุผลหรือเปล่าครับที่ทำให้เจ๊ดำ ที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดแต่มีเสื้อทีมบอลทีมอื่นรวมถึงลิเวอร์พูลด้วย
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเจ๊ว่าภาพจำของเราในวัยเด็กอะตอนที่เรายังไม่มีปัญญาจะซื้อเสื้อบอลอะไรเงี้ยมันเหมือนเรา
ครับ ครับ
<chuckles> เหมือนมันเป็นโรคจิตสักอย่างมันฝังไว้ว่าตัวเนี้ย
สวย
ตัวนี้สวยเอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยสรุปสวยเยอะมากพอเริ่มจะพอมีบ้างก็
เออๆครับ
ไปไล่ตามหามันอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะย้อนกลับไปในยุคนั้นว่าอ๋อ วันนั้นปีนั้นนักเตะคนนี้ทีมทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อืม
กลับมาปัจจุบันด้วยการที่เราได้เสื้อตัวนี้มาโอเคโอเคละ อะไรประมาณนี้
อืมแล้วอย่างงี้มีเสื้อนิวคาสเซิลที่ชนะแมนยู5-0ด้วยเหรอครับ
มีจ้ะ มีจ้ะ
หยอกๆๆๆๆ
มีจริงๆด้วย ยังจำลูกยิงของฟิลิปอัลแบร์ได้อยู่เลยที่มันชิปข้ามชไมเคิลอ่ะโอ้โห
เงยแบบหงายหน้าเลยครับ
มี ไอเกมอย่างเงี้ย
ครับ
จะมี
อา
ลิเวอร์พูล 70 ก็มีนะ
เออ
<laughs> หรือแม้แต่เสื้อบาร์ซ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2009 ที่ชนะ
ที่เข้าชิงกับแมนยูไนเต็ด
2011 ที่ชนะยูไนเต็ด
เอาคลาสเลย
ก็มีทั้งสองตัว
อา
ใช่ใช่ใช่
ถ้ายิ่งสกรีนเมสซี่ด้วยนี้
เอาเป็นเสื้อเปล่าดีกว่าให้พอนึกพออย่าไปแบบ <laughs> ไปฝังใจกับมันมาก
แบบประมาณว่าเมสซี่แบบขึ้นโขกหนีแบบริโอเฟอร์ดินานด์ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆจริงๆมันเนี่ยแหละอย่างที่บอกพี่บอยว่ามันเป็นเนี่ยพอพูดปั๊บมันจะนึกกลับไปเหตุการณ์นั้นได้เลยเนาะ
ครับจริงครับจริง จริงครับ
สำหรับคนที่ชอบเสื้อบอลหรือชอบฟุตบอล
ครับ ตอนเนี้ยมันเกิดกระแส คนที่หันมาหลงใหลเสื้อฟุตบอลมากขึ้นนะครับผมว่าเจ๊ดำที่เป็น
จ้ะ
collector คนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะได้รับผลกระทบ <laughs> ไม่น้อยก็เลยคิดว่า
จ้ะ
อยากถามว่า ในมุมมองนักสะสมคิดเห็นยังไงกับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ
ถ้ามันแยกเป็นหลาย part เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดคิดยังไงกับปรากฏการณ์ของ blokecore ใช่ไหมเรื่องของแฟชั่นเสื้อบอลในยุคปัจจุบันเจ๊ว่าถ้าส่วนตัวเจ๊
ใช่
ว่ามันก็ดี
อืม
ดีตรงที่ว่าคุณก็หาซื้อง่ายขึ้นนะ
ครับจริงจริง
แต่ก่อนเนี่ย10 ปีก่อนเนี่ยคุณจะซื้อเสื้อบอลแท้สักตัวคุณต้องสั่ง จากเมืองนอก eBay ก็ดีหรือว่า
เมืองนอก
Classic Football Shirt หรือว่าพ่อค้าต่างประเทศจริงไม่จริงแท้ไม่แท้ก็ได้ของหรือเปล่าแต่ยุคปัจจุบันคุณแค่ถ่าย
ครับแท้หรือเปล่าอืม
device คุณเนี่ย IG ก็มีแล้ว Facebook Fanpage มีแล้ว
ครับ
ง่าย 2คือ มีตัวเลือกเยอะ เสื้อตัวเดียวกัน
อืม
คนละร้านขายก็ สภาพก็ต่างกันราคาก็ต่างกัน
ครับ
3คือ คุณตัดสินใจ ด้วยตัวเองได้อย่างแต่ก่อนมันคือไฟบังคับอะ
อืม ใช่
มีตัวนี้ที่ร้านนี้ว่ะ เอามาละไม่เอาคนอื่นเอาแล้วอะ
อา
คุณก็หมดสิทธิ์แล้วนะรอไม่รู้มาอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ๆ
ตอนนี้ตัวเลือกมันก็เยอะขึ้นแต่มันก็มีข้อเสีย
อืม
ข้อเสียก็คือตอนนี้เราไม่สามารถกำหนดราคาได้เองแล้ว
อืม
ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเฟ้อแล้ว
ครับ
เสื้อตัวที่เจ๊เคยซื้อช่วงโควิดตอนนั้นมีพี่ๆน้องๆพ่อค้าที่ ก็ต้องพูดตรงๆก็แต่ละคนก็เดือดร้อนเนาะ
อืม
ก็มาเสนอขายบางตัวหลักร้อย
เหรอครับ
บางตัวหลักพันแบบพันแบบพันสองพันนะ
อืม ครับ
ตัดภาพมาตรงนี้3 ปีผ่านไปเรื่องโควิดปัจจุบันบางตัวไอ้ที่หลักร้อยกลายเป็นหลัก 2,000 ไอ้หลัก
ครับ
2,000 เป็น 5,000 ไอ้หลัก
อืม
3-4 พันเป็น 10,000 อะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นก็ พอราคามันเฟ้อปั๊บ มันก็เป็นผลดีกับพ่อค้าก็เป็นผลเสียต่อคนซื้อแต่ว่านี่แหละอย่างที่บอกไปว่า
อืม
demand supply คนขายก็ขายเท่านี้คนซื้ออยากซื้อมันก็จบ แต่ในฐานะนักสะสมเจ๊ก็ถือว่าโชคดีที่เข้ามาก่อนที่มันจะ
อืม
ราคาพุ่งไปไกลอะไรเงี้ยจ้ะ
อืมแล้วมองว่าแบบมันมีปัจจัย จากสาเหตุภายนอกอย่างอื่นด้วยไหมครับพวกเซเลบที่แบบเขาหันมาใส่มากขึ้น
โอ้ มีจ้ะ
อืม
เซเลบดารานักแสดงศิลปินยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ใครก็ตามที่
ครับ ครับ
สวมใส่มันเกิดกระแสอยู่แล้ว
ครับ
บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเสื้อตัวเนี้ยคือทีมอะไร
ทีมอะไร เออ
ปีอะไรมีประวัติศาสตร์ยังไง
ครับ
แต่เห็นดาราคนนี้ศิลปินคนนั้นเซเลบคนนี้ใส่เฮ้ย
อืม
ของมันต้องมี มันก็เลยพาให้ ราคามันสูงขึ้นไปเรื่อยแต่เจ๊ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้ก็ถ้าคุณซื้อไหวคุณโอเคคุณก็ซื้อ
อืม ครับ
คุณซื้อไม่ไหวคุณมองว่ามันเฟ้อไปคุณก็ไม่ต้องซื้อ
ตอนแรกก็เป็น collector ตอนเนี้ยเจ๊ดำก็เป็นคนร่วมจัดงานเกี่ยวกับเสื้อบอลด้วยมันเป็นมายังไงครับ
ที่จากขยับจากคนเก็บเสื้อบอลมาเป็นผู้ร่วมจัดงานต้องใช้คำนี้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่จัดงานเป็นหลักเนี่ยก็คือพี่กล้า
ครับ
เกียรติกมลกล่อมแก้วเนี่ยก็คือเป็นรุ่นพี่ที่คุยกันมาประมาณสักหลายปีแล้วล่ะตั้งแต่ช่วงโควิดช่วงอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
แกก็เป็น head ของ Football Shirt Community of Thailand
ครับ
เป็นเพจหนึ่งที่เขาก็มีออกร้านอยู่บ้างไลฟ์สดขายเสื้อบอลอยู่บ้าง แต่ทีเนี้ยมันจะทำยังไงให้มันเกิด Community
ครับ
ก็เลยคุยกับแกคุยกันแกบอกเจ๊จัดไหมจัดงานไหมลองดู
อืม
เราก็บอกเฮ้ยโอเคมีสถานที่ติดต่อเรามาเหมือนกันงั้นเรามา co กันไหมมา merge กัน
อืม
ก็เลยจัดเป็นงานขึ้นมา
อืม
ตอนนั้นเขาจัดก่อนที่เดอะสตรีทที่นู่นนี่นั่นจนขยับมามีธนิยะมีซีคอนมี
อืม
MRT มีหลายต่อหลายที่ที่ต้องการให้กลุ่มก้อนเราเนี่ยไปจัด เหมือนเอาพูดง่ายๆก็คือตลาดเสื้อบอลน่ะ
ครับ
ก็รวมล้านกันมาตอนแรกก็20 ล้าน
ครับ
40 ล้านล่าสุดงานวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายนเนี้ยที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เนี่ย ก็จะจัดล่าสุดบูธ70 บูธหมดเรียบร้อย
โอ้
ใช่เพราะนั้น พี่บอยแกก็ต้องไปโดนด้วย 70 ล้านอ่ะ แล้วก็จะมี exhibition ด้วย
ครับเป็น experience อะไรครับ
ก็จะเป็นเสื้อเกี่ยวกับยูโร 2024
อาเพราะมันจะชนกันพอดี
ใช่เพราะมันจะเข้ายูโรเพราะยูโรมันเตะ 14 ถึง 10 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคม
ใช่ครับ
ก็จะเป็น part ของยูโรด้วย เพราะนั้นเนี่ยเจว่ามันก็เป็นการกระตุ้นแล้วก็เป็นการพบปะพูดคุยกันของนักสะสมของพ่อค้าลูกค้าอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ครับ ครับ
ก็ขยับจากนักสะสมมาเป็นผู้ร่วมจัดงานนะใช้คำนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วหลักๆเป็นพี่กล้ากับทีมงานแกที่เป็นคน
อืม ครับ
set up ทุกอย่างใช่จ้ะ
อืมจนถึงตอนนี้ครับเจ๊ดำมีฟุตบอลน่าจะเยอะมากผมอยากรู้ว่ายังมีตัวไหนที่แบบเจ๊ดำอยากได้มากๆแล้วยังไม่ได้สักที มีไหมครับ
โอ้โห จริงๆถามว่ามีไหมเจ๊ว่ามันมีนะ
แต่ยังนึกไม่ออก
แต่มัน คือมันอาจจะไม่ใช่ตัวที่หายากมากนัก
อืม
อะไรอย่าง ทีมชาติอังกฤษในยูโร 96
อืมสวยมากเลย
ชุดสีเทา
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวหลักมีแล้วแต่สีเทาเนี่ยยังหาสภาพดีๆหาแบบที่ถูกใจยังไม่ได้
อา อืมๆ
อย่างแมนยูไนเต็ด ตัวปี 1991 1992 ฤดูกาลสุดท้ายของดิวิชั่น 1
ครับ
ก่อนจะ rebrand เป็นพรีเมียร์ลีกที่เป็นคอกลมแล้วเป็นลายไฟอ่ะ หน้าอกเป็น sharp และเป็น Adidas Can Jump
อ๋อ
ซึ่งมันมีทำ reproduct มา
ใช่ๆๆเป็นเสื้อ
ซึ่ง reproduct มีแล้ว
original
ใช่แต่ว่าไอตัวปีนั้นเลยอ่ะ
โอ้น่าจะหายาก
มันหาสภาพแบบดีๆยากมากพอสภาพดีก็ราคาก็ไปไกลมากก็เลยแบบยังชั่งใจอยู่
อืม ครับสุดท้ายครับเจ๊ดำอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่
จ้ะ
อยากจะเข้าสู่วงการเสื้อฟุตบอล
นะฮะ
อา
ก็อยากจะฝากแฟนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่วงการเสื้อฟุตบอลหรือว่าเจอร์ซี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เจ๊ว่ามันเป็นความชอบ
ครับ
เป็นความหลงใหลเป็น passion เป็นความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็เงื่อนไขในแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนมีสตุ้งสตางค์เยอะหน่อยก็กว้านซื้อได้ ใช้คำนี้ได้เลยบางคนสตุ้งสตางค์น้อยหน่อยก็ต้องเลือกซื้อ
ครับ
เฉพาะที่เราชอบที่เราอยากมี บางคนสตุ้งสตังค์น้อยหน่อย ซื้อไม่ไหว
อืม
ปี2ปีจะเก็บเงินซื้อเสื้อแท้ได้สักตัวหนึ่งหลัก หลายพันอะไรเงี้ยเนาะ
1,900
ก็
อืม
เอาที่เรามีความสุขกับมัน อย่าต้องถึงขั้นแบบ อดข้าว หรือทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรือทำให้ครอบครัวเดือดร้อนด้วยกัน
ครับ
มีเสื้อตัวหนึ่งเพื่อกูจะใส่แล้วถ่ายรูปลงโซเชียลอวดคนอื่นว่า
อืม อืม
กูมีเสื้อตัวนี้แล้วหรือ อะไรอย่างนั้น หรือหลายคนถามเจ๊ดำเยอะมากแฟนๆเนาะหลายคนก็ต้องยอมรับว่าบางคนก็
ครับ
เรื่องการเงินก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
ก็จะมาถามเยอะว่าเจ๊เนี่ยผมไม่มีเงิน ผมอยากเชียร์ทีมผมอะผมซื้อเสื้อปลอมได้ไหม
อืม
คือถ้าถามเราเราก็ไม่สนับสนุน
ครับ
เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ
ครับ
ก็ต้องพูดกันตรงๆ แต่ว่าถามว่าถ้าคุณมีความสุขกับการได้เชียร์ทีม กับการที่คุณจะซื้อเสื้อที่ตลาดนัดสักตัวหนึ่ง
ครับ
ที่คุณสามารถจ่ายมันไหว แล้วคุณใส่เชียร์ทีมรักคุณก็เป็นสิทธิ์ของคุณอ่ะ
อืม อืม
ก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันไม่มีการแบบไอ้ เสื้อปลอมอะไรเงี้ยหรือแบบเอ้ยมึงเสื้อจริงมึงซื้อมาแพงโดนหลอก
อืมอืมอืม
มันอยู่ที่ความพอใจของคุณแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ถามว่าเราสนับสนุนก็ต้องสนับสนุนของลิขสิทธิ์
อืม
เพราะอย่าลืมว่าไอ้พวกของลิขสิทธิ์เหล่านี้แหละมันเป็นรายได้ที่เข้าไปสู่สโมสรที่มันเอาเงินมาจ้างไอ้แรดฟอร์ดไอ้หมุน สัปดาห์หนึ่ง3-4 แสนปอนด์นี่แหละ ก็เพราะกูซื้อเสื้อมึงนี่แหละ พูดไปพูดมาขึ้นซะงั้นเว้ย
พูดถึงเสื้อบอลในดวงใจที่วันนี้พามามีอะไรบ้างครับ
อาจจะเป็นแมนยูแต่ซะเยอะ
ครับ
เพราะว่าเป็นทีมรักเราเนาะชอบวันนี้หยิบมามีแต่ตัวชอบทั้งนั้นแหละ